องสามสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท องสามสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท สวัสดีครับ ผม Team Review นะครับ ในคลิปนี้ผมขอมาส่อง สาม สมาร์ทโฟน สเปคคุ้มค่าคุ้มราคาน่าจัดในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท กันดูนะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่นแรกครับกับสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ยี่สิบเอ็ด ที่มีราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คูณ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง คูณ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม หน้าจอแสดงผล Super AMOLED Infinity U Display ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa Core ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่ กิก รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สาม สีคือ สีน้ำเงิน สีดำ และสีเขียวครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ มาต่อกันกับสเปคของสมาร์ทโฟน สเปคคุ้มค่าน่าจัด ในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาทรุ่นที่สองเลยนะครับ กับรุ่น Oppo A สามสิบเอ็ด รุ่น RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเก้า คูณ เจ็ดสิบห้าจุดห้า คูณ แปดจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม หน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี Water Drop Screen ขนาด หกจุดห้า นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล คิดเป็นสัดส่วนพื้นที่การแสดงผลที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core จี พี ยู เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้ไปที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี Card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการ Android เก้า Pie ครอบทับด้วย ColorOS หกจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด รองรับ พี ดี เอ เอฟ กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ bokeh ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียดสองล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดแปดล้านพิกเซลรูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับ เอ ไอ Beautification มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี มีทั้งหมด สอง สีคือ สีดำ Mystery Black และสีขาว Fantasy White ครับ ให้แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ สมาร์ทโฟนรุ่น Oppo เอ สามสิบสาม มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่น RAM สี่กิก ROM หนึ่งร้อยสิบแปดกิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่น RAM หกกิก ROM หนึ่งร้อยสิบแปดกิก ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มาถึงสเปคของสมาร์ทโฟน สเปคคุ้มค่าน่าจัด ในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท รุ่นสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับ กับรุ่น vivo วาย สามสิบ มีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดศูนย์สี่ คูณ เจ็ดสิบหกจุดสี่หก คูณ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี Ultra O Screen ขนาด หกจุดสี่เจ็ด นิ้ว อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล มีพื้นที่การแสดงผลคิดเป็น เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core จี พี ยู เป็น ไอ เอ็ม จี Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ให้แรมมาที่ สี่กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปดกิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro เอส ดี สูงสุด สองร้อยห้าสิบหกกิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ Super Wide Angle ความละเอียดแปดล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ bokeh ความละเอียด สองล้านพิกเซล สำหรับทำภาพหน้าชัดหลังเบลอ รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ macro ความละเอียด สองล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รับการโฟกัสภาพแบบ พี ดี เอ เอฟ มีฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ มีฟังก์ชัน เอ ไอ Scene Recognition ในการตรวจจับซีนต่างๆ พร้อมปรับภาพให้สวยแบบอัตโนมัติ มีโหมด Portrait พร้อม Portrait Light Effect มีโหมด bokeh ที่สามารถปรับระดับความเบลอได้ที่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ถึง เอฟ สิบหก เลยครับ มีเทคโนโลยี เอ ไอ Face Beauty ส่วนกล้องหน้าฝั่งบนหน้าจอ In Display Selfie ความละเอียดแปดล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า มีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ เอ ไอ Jovi Assistant เชื่อมต่อ
รับการ
Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ สีขาว Moonstone White และสีฟ้า Dazzle Blue ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ สอง สาม สมาร์ทโฟน สเปคคุ้มค่าน่าจัด ในงบไม่เกิน เจ็ดพัน บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ